เป็นจังได๋มื้อนี้สถานการณ์งัวคือหน่อยลงมาเพียงใดมันเบิดบ่นี่ไง
มันเขาเจ้าก็ขายบ่ได้
ฮะ
น้ำคอกเขาเจ้าก็ขายบ่ได้มัน
โอ้เขาบ่ขาย
แม่น
ในคอกบ่ขายออกมา ในตลาดเลยบ่มีงัว
แม่น
ไปให้เขาเจ้าถือโพด บ่หรือจังได
ตลาดถือเขาก็ซื้อ
โอ้ <laughs> ตลาดมันถือกได้ห้อยก็ไปให้ในคอกถือก
ครับ
บัดนี้คนเลี้ยงเขาบ่ขายมาบัดนี้มันบ่ได้งัวตัวมันบ่ เดี๋ยวว่านี่มันบ่มีงัวมันก็สิบ่ขึ้นบ่งัวราคางัว
ถ้าคนเลี้ยงเขาตึงราคาไว้บอกข่อยก็บ่ขายเจ้าก็บ่ขายมันขึ้น
เออโอ้หันคนเลี้ยงนี่ตึงซอยตึงไว้บ่มีบ่ปล่อยงัวออกมานี่
แม่นของมันก็สิน้อยลง
ของก็น้อยเนาะในตลาดบ่มีคนต้องการหลายงัวบ่ออกมาก็ขยับมันบ่
ต้องการคือกัน
ก็ต้องไปขึ้นราคาให้เขาอยู่เฮือนก็จังได้ซื้อมา
แนะนำ
ซื้อมาแพงก็มาขายอยู่พี่
แนะนำอย่าเฝ้าขายพุ่นล่ะ
โอ้เพิ่นว่าจะเผาขายเด้อเพิ่นว่า
ของมันจังสิขึ้น
ตึงไว้ก่อนมันบ่
ครับ
ตึงไว้ซะก่อน
เลี้ยงได้ก็เลี้ยง
เลี้ยงไว้ซะก่อนรอออกพรรษาเนาะ
ครับ
ออกพรรษาแน่นอนแล้วขึ้นแน่นอนเนาะ
ขึ้นก็หนีดอกครับ
เพราะว่ามันเขียงเนี่ยเนาะงานที่มันบ่มีงานกฐิน
มีงานกฐิน
กฐินงานขึ้นบ้านใหม่เสาลงหลุมหมดแล้วเนาะออกพรรษาลาพระเจ้า
เจ้าก็สิผูกแขนเมียอีกจักนกก็ได้
เนาะ จักรอบก็ได้ใส่งัวน้อยเนาะใส่งัวน้อยตัวนึงก็ได้ซื้อเนาะ
บอกกันกับไป
พี่น้องเพิ่นว่าผู้ใดมีงัวเพิ่นว่าในห้างเพิ่นว่าอย่าเผาขายออกมาเด้อว่าฉันตึงไว้เขาให้ถืออย่าขาย
เขาสิไปหางัวไสอยู่ตลาดก็ได้
เนาะเขาเลี้ยงบ่เป็นคนในตลาดคนในห้อยเนาะ
เขารู้จักเบิดซุ่มใดซื้องัวตลาดซุ่มใดซื้องัวอยู่มาแต่คอกรู้จัก
เออเขาให้ฮู้จักหน้าเพิ่นแล้ว
รู้จักเบิดทุกคน
มันบ่ได้มาจากคอกมันจะเอามาแต่ไสมันบ่
มาแต่ไส
นั่นแล้วสำคัญคอกมันจะยกคอกยกคอกมันบ่
เขาเรียนเขามาบ่รถคันใดซื้องัวคอกมาขายตลาด
โอ้เขาฮู้จักเลย
เขาเรียนลัดโลด
ผู้ใดไปหาซื้อ
ผู้ใดจับตลาดก็คือ
ก็ฮู้จัก
กันมาทุกคนนะครับ
โอ้ฮู้หน้าเขาอยู่
ฮู้จักจ้าบ่ซุ่มใดถ้าจับตลาด
อืม
ขาลัดขาลัดเอา
ขาลัดเอาอยู่ตลาดดิ
งัวซื้อน้ำคอก
โอ้มันมีทีมหนึ่งเขาไปหาซื้อน้ำคอก
ในห้อยซุ่ม
ในห้อยซุ่มหนึ่งอีกซุ่มหนึ่งก็ลัดซื้อในตลาด
แม่นมันสิ
โอ้
จักกันมาสู้
เขาเจ้าไปซื้อมาจากคอกก็มาขายตลาดคือเก่าดูเนาะเลือกไปขายใส่ซื้อจากคอกแล้ว
ขายตลาด
แน่เนาะ
ไปหาเขียงแหละก็ไป
โอ้ไปส่งเขียงแน่ไปตลาดแน่ซื้อมาแล้วมาแยกงัวเขียงไว้พอเขียง
อันนี้บ่ไปหาซื้อน้ำคอกก็เชื่อ
บ่ลัดตลาดอย่างเดียว
เอาตลาดอย่างเดียวอันนี้บ่ไปผู้ใดเอาไปหาซื้อน้ำคอก
เออ
ก็มาขายให้โต
อ๋อมันมี
มันก็สิยุ่งที่เนาะปันกันไปเนาะ
ปันกันไป
เนาะ
แต่ว่าหันซื้อของมาแพงก็ต้องมาขายแพงมันบ่
มันบ่ซื้อไปมันขายแพงมันบ่ซื้อ
ขายแพงแล้วมันซื้อเงินยาก
บ่พระเจ้ามาเอางัวสิได้งัวบ่เพราะว่างัวมันเบิดแล้วรถเป็นรถ10 ล้อพุ่นเนาะรถ10 ล้อมาเอางัวมันสิได้งัวไปบ่ละมื้อนี้งัวมันก็เบิดแล้วพี่น้องเริ่มเบิดแล้วเริ่มหน่อยถอยลงแล้วล่ะผู้ใดมีก็เลี้ยงไว้อ้วนๆไว้พี่น้องไว้ไถขายให้เวียดนาม ห่างนานง่อยต่ออีกแล้ว
มาได้เต็มต่อเลยไหม
โอ้ย อย่ามาหาสัมภาษณ์ครับ
มื้อนี้ได้กำไรเป็นหมื่นแล้วว่า เห็นว่านั่งกอดหัวเข่าเลย บ่แม่นนั่งซื่อๆ เด้เนาะ นั่งเอาเงินหมื่นเด้แม่นบ่
เงินหมื่นนี่ นั่งเด็ด
อยู่รอสวน เพิ่นขึ้นไปนั่งสายไฟ
บ่ ห้อยหน้าเรามักจะเทต่อ
นั่งจะกิน
แต่แค่บ้านนั้นสิได้เห็น โอ้ย เราบ่แม่นไปหยัง เราไปนั่งต่อ ไปตลาดบ่เฮ็ดหยัง ไปนั่งแต่ต่อติ
เจ้าลงไปนี่พ่อใหญ่คุ้ยเห็นแล้ว
บ่ โอ้ ได้ห้อยพี่น้อง เพิ่นมักต่อ
ตัวนี้ก็สิเอาไปส่งอยู่นี่
เนาะ
ตัวนี้สิเอาไป
ตัวนี้ก็ส่งติ ตัวนี้ติ
930
โอ้
100 กิโล
โอ้ย ได้ห้อยก็ได้พี่น้อง
โอ้ย